สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่เกม City Map นะคะ EP ที่2นี่ก็ เรา เด็กต้องการ อาหารเนาะนะคะ พูดคุยกับอิสตีเป็นลูกสาวของเรานะ เป็นลูกสาวคนเดียวในบ้านนะ เพื่อให้อาหารแก่ลูกของคุณ คุณต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืน โอเค เราต้องทำยังไง กดที่ตรงนี้ให้อาหาร ครับพ่อ ก็ลูกก็อิสตีครับพ่อ ชื่ออิสตีนะก็ให้อาหาร ก็เริ่ม 3ช้อนนะ เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน คุณแม่ไปไหนเนี่ย โอเค ได้ช้อนนึงแหละ ได้ช้อนนึงแหละ พ่อ กินข้าว แม่ช่วยด้วย แม่จะช่วยด้วย ลูก เอ้ย จะไปไหนเนี่ย ไปไหน เอ้ย หายไปไหนอะ บ้านกว้างด้วยนะ แล้วก็ เอ้ย คน ไอ้ เอ้ย จับได้ไหม เข้าห้อง เข้าห้องเลย เข้าห้องเลย เข้าห้องไป ห้องน้ำ ห้องน้ำ จับยากจัง ต้องให้ โอ้ย เหลืออีกช้อนนึงแล้ว ให้อาหาร3 1ในช้อนแก่ลูกของคุณ ไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย ไปไหนแล้วเนี่ย โอเค เหนื่อยมาก เสร็จแล้วกินข้าว3ช้อนเนาะ ภารกิจเสร็จสิ้น ตอนที่เราป้อนข้าวเด็กเนี่ย ภรรยาของเราไม่อยู่เนาะ นี่ ภรรยาเราสวยมาก แต่ว่าเราขอเปลี่ยนตัวก่อนเนาะ เราเป็น ชุด อ๋อ นี่เป็นชุดของภรรยาเนี่ย แล้วชุดเราอยู่นี่ การแต่งกาย เป็น ยูทูบเบอร์มั้ย อันนี้เป็นชุด ไรเดอร์ เป็นไรเดอร์ เป็นไรเดอร์เนาะ แล้วก็ชุด อะไรอะ ชุดสีเทา ชุดอยู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเนี่ยชุดเนี่ยที่แต่งกายเล่นตลกอ่ะ ชุด คุณหมอมีหมอด้วยนะ นี่คุณหมอเป็นหมอแหละ เอ้ย เป็นหมอเฉยแล้วก็ นี่เป็นไอ้นี่ ชุดทำงานนะก็จุดเริ่มต้น ชุดเริ่มต้นดีกว่านะ แล้วก็ไปที่ EP ที่1อ่ะลืมปิดเสียงนะเพราะ ลืมนะ นี่ โอเค เก็บเกี่ยว ก็ขอโทษเสียงด้วยนะคะ เราเอาไปขายนี่หว่า เอาเก็บผักด้วยเนี่ย ผักด้วยส่วนผักเลย ผักคะน้า ตู้เต็ม ตู้เย็นให้เราเพิ่งซื้อใหม่นะก่อนจะมีลูกอ่ะ ลูกเรามัน เยอะมากกว่าผลไม้เนี่ย โอเค อันนี้ แล้วก็ย้าย ของมานี่ ดอกไม้มีไหม ดอกไม้หมดนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เรานี่วันเสาร์ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ร้าน คุณตาปิด เอาสามมาอยู่หน้าบ้าน เรา ก่อนหน้านี้เรามันไปเช่าบ้านอยู่แถว เมืองที่หนึ่งนะเมืองแรกเลย ก็ มีฟรีนะนี่ บ้านคุณตา ร้านคุณตานะ ซื้อดอกไม้หรือว่า อะไรก็ได้นะที่เขาชอบนี่ เป็น เนี่ย บ้านตรงนี้เลยเรา เคยมาเช่าอยู่นะ เช่าฟรีด้วยนะ แต่ตอนนี้ มันเช่าไม่ได้แล้วเพราะเราซื้อบ้านนะ ซื้อบ้านมันเป็นหลักหมื่น มีบ้านอยู่แล้วนะ โอเคเราก็มา ทำงานดีกว่า ทำงานได้ทั่วไปเลยนะไม่ว่าจะเมืองไหนมันมี6เมืองนี่ ทำงานครู ทำครูนะ เสร็จแล้วแล้วก็กลับไป เมืองที่3อ๋อเมืองที่2ดีกว่านะ ไปซื้ออะไร ก๋วยเตี๋ยวไก่ ให้หมา น้องหมาอยู่ไหนวะ ตัวสีส้มอยู่ไหน ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็ปั่น จักรยานไป คลินิกหมอ โอเค เราซื้อตุนไปดีกว่าไหม เผื่อลูก ป่วยเนี่ย น้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดบาดแผลและฆ่าเชื้อโรคมันอาจจะต่อยแต่เป็นของคุณเอง เดี๋ยวค่อยซื้ออันนี้ มีอยู่5,000 5,000 เหรียญนะ มาที่สมัตมอนสมอนมาร์ทอ่ะสมอนมาร์ทอุ้ยมี นางเลล่าด้วย แล้วก็คุณตุตินะ เราก็ มาซื้ออะไรอะ เครื่องชูกำลัง แต่ว่าเซเว่นเราอยู่แถวบ้านเรานะ มาตามหาหมานี่อยู่ใน นี่ ไอหมานั่นอยู่ไหนวะ ตัวส้มๆ ส้มๆ ไม่ใช่เมืองสาม มี6เมือง เมืองสุดท้าย เป็นเมืองที่6มันจะมี การสร้างไอ้นี่ สร้าง รับเลี้ยงเด็กนะ วันเสาร์ รีไซเคิลได้นี่ เรามาเอารีไซเคิลนี้ดีกว่า ว่าเล่นสอ เป็นรีไซเคิล เราไม่จำเป็นต้องขายนะ เรามารีไซเคิลก็ได้นะ เพราะเรามีฮานนี่ โอ้ยน้องหมาไปไหนเนี่ย หาไม่เจอ นี่ก็บ่าย 4เลย ตอนเย็น เราทำหาเสร็จแล้วนี่ตกปลา เราไม่ตกปลานะ เราไม่อยากกินปลา นี่ กลับบ้านดีกว่า หาหมาไม่เจอ หายากจริงเลยหมานะ ลูกเราก็ยิ่งโตไวนะ ยิ่งโตไว นี่ก็เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ ยังเก็บไม่ได้เนาะ มัน ยังไม่ถึงเวลา กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อุ้ย 28% แล้วก็ ยิ่งโตไม่รู้มีผมตอนไหน ผมหอกออกมา นี่เราซื้อตุนไว้เนี่ย อันนี้เก็บไว้ตู้เย็น ตู้เย็นเราเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย นี่ ของที่ใกล้หมดอายุแล้วเราก็รีบกินนะ ถ้าไม่กินก็ให้หมาให้แมว นี่ เรามานอนดีกว่า ตอนเย็นละ ตอนเย็นละ โอเค สรุปไม่มีอะไรนะวันนี้ ไม่มีอะไร ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร โอเค เราก็ให้ดอกไม้ตามปกตินะ ให้เพิ่ม level up อะไร เหลืออีกหนึ่งดวงนะ แล้วก็เราทำอาหารได้นะนี่ แล้วก็กิน ทำอาหารบะหมี่ไข่ นี่ทำอาหาร แล้วก็ให้ได้ไหม ให้ไม่ได้เลยนะ เพราะกินเอง โอเค เราไปทำ เอ้ย ไปดูนี่ก่อน สวน เราไม่ได้ซื้อไอ้นี่ อุ้ย เห็นชัดเลยว่ามีรากออกมา เอ้ย มีต้นไม้ออกมาเนี่ย โอเค มี